หนึ่งร้อย บาทจตุจักร ปลากัดฮาล์ฟมูนสวยงาม สีลาเวนเดอร์ขอบขาว ปลากัดฮาล์ฟมูนเครื่องครีบใหญ่ ตัวนี้กางครีบได้ถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา
Oh no!
คล้ายรูปพระจันทร์ครึ่งดวง เป็นสายพันธุ์ปลากัดที่ชวนน่าหลงไหล สวยสะดุดตา พาสะดุดใจ ชมเพลินมากๆเลยค่ะ ปลากัดฮาล์ฟมูนต้องดูแลดีเป็นพิเศษ โหลปลากัดต้องมีขนาดที่กว้างหน่อยนะคะ เพื่อให้น้องปลากัดของเราได้กางครีบได้อย่างเต็มที่ และมีอิสระในการว่ายไปมาค่ะ โหลปลากัดที่แนะนำก็จะเป็นขนาด หกคูณสี่คูณแปด นิ้วขึ้นไปค่ะ ไม่ควรเลี้ยงในขวดหรือในโหลที่แคบนะคะ จะทำให้ปลาเครียดกัดหางตัวเองขาด มีอาการซึมและป่วยง่ายค่ะ
Okay.
ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ